สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วิวอยู่ที่สนามยิงปืน Tiger Tag นะคะ วันนี้วิวได้มีโอกาสนำปืน พี ซี ซี ที่กำลังเป็นกระแสและเป็นที่นิยมในหมู่คนรัก พี ซี ซี ที่ฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งก็คือ JP GMR สิบห้า นะคะ เดี๋ยววันนี้วิวจะมาทำการรีวิวแกะกล่องไปพร้อมๆกับทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาทำการแกะกล่องไปพร้อมๆกันนะคะ วิวขออนุญาตเล่าประวัติสั้นๆคร่าวๆของ JP ให้ฟังก่อนละกันค่ะ โดยปืน JP เนี่ยหรือว่า JP Enterprise นะคะ เป็นบริษัทปืนที่มาจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก่อตั้งมานานแล้วถึง สามสิบ ปี โดยใช้ชื่อว่าจอห์นพอลนะคะ โดยเราก็จะเรียกปืนยี่ห้อนี้สั้นๆว่า JP ซึ่งก็คือชื่อย่อของผู้ก่อตั้งนั่นเองค่ะ วิวเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ น่าจะมีประสบการณ์เคยได้ใช้ของแต่งจากแบรนด์ JP กันมาบ้างละ โดยเฉพาะระบบ buffer นะคะ ซึ่งค่อนข้างแพร่หลาย แต่วันนี้สิ่งที่พิเศษคือเราสามารถจับจองปืน JP เนี้ยได้ทั้งกระบอกเลย ซึ่งเป็นปืนที่มีศักยภาพระดับการแข่งขันมาตั้งแต่ออกมาจากโรงงานเลย ก็คือเรียกได้ว่าแกะกล่องออกมาพร้อมแข่งได้เลย เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็คือลักษณะภายนอกของกล่องเขาเนี่ยก็จะมีขนาดที่ใหญ่พอสมควร พร้อมหรือยังทุกคน เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ยัง ก็อันนี้ก็จะเป็นกระดาษตั้งเป้าการ zero dot นะคะ ที่ทาง JP เขาได้ให้มาด้วย โอเค เปิดดูกันเลย นี่มาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาทำความสะอาดลำกล้องของปืนนะคะ ที่เขาให้มาด้วย นี่ก็นี่ก็เช่นกันให้มาเหมือนกัน ให้ตัว safety flag ของ JP มาด้วย แล้วก็จะมีตัว ear plug มีอะไรอีกอะ gun oil มี safety flag แถมให้อีกหนึ่งตัวด้วยนะคะ นี่ตรงนี้ นี่มี magazine Glock นะคะ ก็จะเป็น magazine บรรจุสิบหนึ่งตัวเล็กๆ น่ารัก ขนาดเล็กกว่าน้อยกว่าฝ่ามืออีกอะแล้วก็ magazine Glock อ่าสิบเจ็ด นัด นี่ให้มาสองตัวในกล่องพร้อมกันเลยอย่างเงี้ยนะคะ จะมีกุญแจล็อกนี่ค่ะ มีอะไรเอ่ย คู่มือแนะนำการใช้เบื้องต้นนะคะ เป็น Quick Start Guide อะไรอีกเอ่ย มีแคตตาล็อกมาให้ด้วย นี่ค่ะ แคตตาล็อกก็อ่านเพลินๆได้นะคะ แนะนำค่ะว่าใน JP เขามีปืนอะไรบ้างนวัตกรรมใหม่ๆของเขานะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นอะไรเอ่ย เป็นคู่มือแนะนำการใช้ปืน JP ของรุ่นนี้นะคะ ก็คือ GMR สิบห้า ค่ะ สุดท้ายค่ะ พระเอกของเราในวันนี้ JP GMR-15 ขนาด เก้ามิลลิเมตร มาทุกคน น้ำหนักก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ หล่อมากๆ ให้ดูใกล้ๆนะคะทุกคน เดี๋ยววิวมาเริ่มที่ส่วนแรกของปืนเลยค่ะ ขอเริ่มที่ส่วน lower นะคะ จะเห็นว่าตรงนี้เขาจะมีการสกรีนโลโก้ของแบรนด์ JP Enterprise ด้วยค่ะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นเนี่ย ปุ่มปลดแม็กนะคะ หน้าแป้นเขาค่อนข้างใหญ่ กดง่ายน้ำหนักไม่แข็งมากนะคะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นเบาะแม็ก ซึ่งทาง JP เนี่ยเขาก็จะให้ของยี่ห้อ TechWell PCC มาให้ด้วยค่ะ มองว่าไอตัวเบาะแม็กเนี่ยทำให้เปลี่ยนแม็กได้ง่ายขึ้นนะคะ grip เป็น grip ยางของแบรนด์ JP โดยเฉพาะเลยค่ะ จับถนัดมือไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ตัว safe มีทั้งหมด สอง ด้านค่ะ เป็นแบบกด เก้าสิบ องศานะคะ ไกเป็นไกแต่งค่ะ เดี๋ยวขอลองลั่นแป๊บนึงไกก็ถือว่าคมระยะ reset ค่อนข้างสั้นนะคะทุกคน ถือว่าเยี่ยมเลย มาต่อกันที่ส่วนของ Upper JP ค่ะ ตัว Upper JP เนี่ยเขาจะมีความพิเศษตรงที่เขาจะมีทั้ง Top Charge แล้วก็มีตัว Side Charge ค่ะ เดี๋ยววิวขอพูดที่ส่วนของ Top Charge ก่อนละกันนะคะ ในตัว Top Charge ของ JP เนี่ยที่เขาให้มาก็จะเป็นยี่ห้อ Radiant Raptor เอส แอล นะคะ จะเป็นตัวสั้นค่ะ เดี๋ยวไปดูที่ตัว Side Charge ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ว้าวมากของ JP นะคะ เนี่ยตัวเนี้ยต้องบอกว่า JP เนี่ยเขาจะมีโปรไฟล์ของตัว Side Charge ทั้งหมด สอง โปรไฟล์นะคะ ซึ่งที่ตัวที่วิวได้มาเนี่ยจะเป็นอ่า low profile อีกตัวหนึ่งเขาก็จะเรียกว่า competition profile ค่ะ เดี๋ยวขอพูดถึงตัวนี้ก่อนที่เป็น low profile นะคะ คือเราเนี่ยสามารถดึงหรือว่าขึ้นคันล้างได้ตั้งแต่ตรงนี้เลย เนี่ยดูทุกคน แป๊บนึงวิวไม่มีแรงสักครู่นะคะ นี่ทำให้ดู นี่สามารถดึงคันล้างได้จากตรงนี้ด้านด้านข้างนะคะ เนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็กเห็นไหมทุกคน เดี๋ยวให้ดู เห็นปะเป็น magnet เราสามารถง้างออกมาได้แล้วก็ดึงเลย นี่นะคะ เก๋มากทุกคน เป็นเอกลักษณ์ที่บอกเลยเลยว่ามีเฉพาะ JP เท่านั้น มาต่อกันที่ส่วนด้านหน้าของปืนนะคะ ในตัวลำของ JP ที่เขาให้มาเนี่ย เขาจะเรียกว่าลำ Ultra Light ค่ะ มีขนาดลำกล้องตามกฎหมายไทยนะคะ คือ ห้าจุดห้า นิ้ว แต่ว่าทาง JP เนี่ย เขาได้มีการบิ้วปลอกครอบออกมา ขนาดยาวรวมทั้งหมดแล้วทั้งหมด สิบหก นิ้วค่ะ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะคะ เราสามารถถอดปลอกครอบออกมาได้ค่ะ ในกรณีที่บางคนต้องการ maintenance ปืน มาถอดลำมาทำความสะอาดลำนะคะ ในส่วนต่อไป hand guard ค่ะ ไอตัวเนี้ยวิวว่ามันเป็น handguard signature ของ JP เลยเขามีความสวยแล้วก็มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะคะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวจับ คือเขาเรียกว่าไงอะผิวงานเนื้องานของเขาเนี่ยจะไม่ได้เรียบมากจะมีความขรุขระนิดหน่อย เพื่อช่วยอ่าเพื่อเพิ่มการเสียดสีให้จับมันไม่ให้ลื่นมากนะคะทุกคนงานจริงก็คือสวยเนียบมากๆ แล้วก็ตรงนี้ส่วนพิเศษที่อยากให้ทุกคนดูใกล้ๆกันนะคะ ในส่วนนี้จะเรียกว่า Hand Guard Weight นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ เจ พี ได้มีการคิดค้นขึ้นมาใช้ร่วมกับ Hand Guard ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ มันจะช่วยในเรื่องทำให้ปืนด้านหน้าปืนเนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้นเวลาเรายิงเนี่ยเราจะได้ control ได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนต่อไปตัว hand stop ค่ะ ตัว hand stop เนี่ยมันไม่ได้ fix ตำแหน่งนะคะ ทุกคนสามารถจับวางไว้ตำแหน่งไหนก็ได้ค่ะ ตามขนาดหรือว่า position ที่เราในการ grip ปืน grip ด้านหน้านะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะพิเศษเลย ในส่วนของลายเซ็นตรงนี้ไม่รู้ทุกคนจะสังเกตหรือเปล่ามันเป็น detail เล็กๆ แต่ว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าคือลายเซ็นตรงนี้ใน เจ พี ทุกกระบอกที่เข้ามา มันจะไม่ซ้ำกันนะคะทุกคน ซึ่งลายเซ็นตรงนี้อ่ามันจะเป็นลายเซ็นของช่างที่เป็นคนประกอบปืน ซึ่งการันตีได้เลยว่าปืนทุกกระบอกของ เจ พี เนี่ยได้มีการประกอบจากช่างที่มีความชำนาญค่ะ มาต่อกันที่ส่วนสุดท้ายของภายนอกปืนค่ะ ในส่วนของพานท้ายนะคะ จะเห็นว่าตรงแกนพานท้ายเนี่ยเขาได้มีการเซาะร่องเขียนว่า เจ พี นะคะ ตัวพานท้าย อ่านว่าโฮกหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคน เนื้อผิวของตัวพานท้ายเนี่ยเขาจะมีความเป็นยางๆ ปรับระดับพานท้ายยืดหดได้ถึงหกระดับนะคะ ไอตัวด้านหลังเนี้ยตรงที่พื้นผิวสัมผัสกับตรงช่วงนี้เราอะเขาก็เป็นยางเหมือนกันวิวมองว่าข้อดีของตัวเนี้ยเวลามันอยู่บนเสื้อผ้าเราอะมันจะได้แบบหนึบๆมันจะได้ไม่ลื่นมากนะคะทุกคน มาต่อกันที่ส่วนภายในของ เจ พี กันค่ะ ระบบของ เจ พี เนี่ยเขาจะเป็นระบบอ่า direct blowback นะคะ ซึ่งจะเป็นระบบที่มีความคล้ายๆกับอังสตัดที่เราก็คุ้นๆกันละค่ะ แต่ว่าวิวว่าน้ำหนักโบของเขาเนี่ยจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบา เบากว่านิดนึง พื้นผิวจะเป็นแบบลื่นๆนะทุกคนอธิบายไม่ถูก แล้วก็ส่วนสุดท้ายส่วนพิเศษของ เจ พี นะคะ ก็คือส่วนของ buffer ค่ะ buffer ตัวเนี้ย feeling การยิงเนี่ยตอนที่วิวได้มีโอกาสได้ลองยิงปืนตัวนี้แล้วว่า feeling มันค่อนข้างดีมันกระชับแล้วแบบมันยังไม่ปืนกระบอกเนี้ยมันยิงสนุกวิวเชื่อว่าถ้าใครได้ลองยิง เจ พี แล้วก็ระบบนวัตกรรมที่ เจ พี เขาได้คิดค้น buffer ตัวนี้ขึ้นมาวิวว่าทุกคนก็ต้องรักปืนตัวนี้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะวิวก็ มีโอกาสได้นำปืน เจ พี รุ่นนี้ค่ะ ไปทดสอบยิงมาสักระยะหนึ่งแล้ว ความรู้สึกส่วนตัวของวิวนะคะ วิวมองว่ามันเป็นปืนที่ยิงสนุกแล้วก็ยิงดี คิดว่าหลังจากนี้คงมีโอกาสได้นำปืนตัวนี้ไปใช้แข่งในอนาคตแล้วก็คาดว่าต่อๆไปค่ะ แต่ว่าก่อนจบคลิปวันนี้เดี๋ยววิว จะจะให้เพื่อนๆได้ดูวิดีโอที่วิวได้นำปืน เจ พี กระบอกนี้ไปแข่งมานะคะ สุดท้ายนี้นะคะคลิปหน้าวิวจะรีวิวอะไรก็อยากฝากทุกคนติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะทุกคน
Stand by.